เขาก็จะมีการนำเหรียญหรือต่างๆนานาเอาไปใส่การนำเหรียญตรงนั้นเนี่ยเพื่อไปมีความเชื่อว่าเอาไปใช้ในภพภูมิหน้านะครับภพภูมิหน้าเกิดเป็นอะไรก็สามารถเอาไปซื้อประตูผ่านได้คุณจะได้ไปขึ้นสวรรค์ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งไอ้เงินที่นั้นเมื่อเผาปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกว่าเงินปากผีเมื่อลูกหลานได้เงินนี่ไปได้เหรียญนี่ไปก็จะไปเข้าสู่ภพภูมิหน้าหรือว่าเอามาติดกระเป๋าเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องรางของขลังที่ทำให้ทำมาค้าขึ้นนะครับเกิดดีสมสุขหรืออะไรไปนะครับสำคัญเนาะ Anatta barami ของเรานะครับเราบริการดูแลจัดส่งรำลึกถึงผู้วายชนเพื่อให้ดำเนินการทำตามประเพณีโบราณหรือทำตามใดๆก็แล้วแต่ที่เจ้าภาพร้องขอเราดูแลตั้งแต่งานเสียชีวิตยันจบงานนะครับเราดูแลให้ทุกท่านหมดเลยการจัดงานศพไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดเจ้าภาพสามารถจัดได้ตามกำลังหรือจัดได้ตามความเหมาะสมที่เกิดขึ้นตามแก่ควรตามอัตภาพของตนไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกๆอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปถ้าหากจิตเราเป็นกุศลนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำมันบริสุทธิ์แล้วสิ่งที่เราทำเกิดคุณงามความดีแล้วนี่คือธรรมอันสูงสุดของชีวิตมนุษย์ครับ